อันนี้แหละทีนี้สำคัญมากเลย วันนี้นี่เราตั้งหัวข้อว่าการสร้างแรงบันดาลใจนะ
ครับ
อืม
ทีนี้ผมอยากจะถามเลย
ได้แรงบันดาลใจไหมนี่
แรงบันดาลใจของท่านคืออะไร เอาท่านไหนก่อนดี ท่านไหนก่อนดี
อ่ะ เอาเอาผมก่อนก็ได้นะจริงๆผมผมก็ไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจผมคืออะไรนะอ่าแต่แต่เนื่องจากว่าผมชอบทำวิจัยไง
เออ เออ เออ
พอพอชอบทำวิจัยแล้วมาเป็นอาจารย์ จริงๆถ้าชอบทำวิจัยเนี่ยมันเป็นไปได้สองอย่างคือไปเป็นนักวิจัยในสถาบันวิจัย
อือฮึ
ครับ
หรือว่ามาเป็นอาจารย์ หรือว่าไปอยู่โรงงานที่เขามี
ครับ
อาร์ แอนด์ ดีใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
นะฮะแต่ผมเลือกมาเป็นอาจารย์เพราะว่าอยากสอนด้วย
ครับ
อ่าจะมีนักศึกษามาช่วยงานด้วย เพราะฉะนั้นการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่าไม่ต้องทำเองคนเดียว
ครับ
มีทีม
ครับ
นะครับ แล้วแถมมีเพื่อนร่วมงานอีกเยอะแยะเลย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อ มันมันเป็นสิ่งเสริมทำให้สิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ย
อืม
มันสามารถทำได้
อืม
นะครับ แล้วก็มีนักวิจัยใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆ แถมเราอยากจะหาเพื่อนที่จะช่วยทำวิจัยเนี่ย เราก็ไปชวนคนนู้นคนนี้มาทำ
ครับ
ก็ ก็ก็ช่วยเสริมอะนะฮะผมไม่รู้มันเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นส่วนที่เสริมทำให้เราสามารถทำงานได้นะครับ
ครับ
อุปสรรคมีนะ
ครับ
เยอะแยะเลย
ครับ
นะครับ แต่เอ่ออย่าไปพูดถึงมันมากนะฮะเราพูดถึงอะไรที่เรา
ครับ สนุก
อยากจะทำสนุกดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเครียดเกินไป
ครับครับ ครับ ครับ
ครับ ครับท่านอาจารย์สุเมธครับ
เออแรงบันดาลใจต้องมันมันต้องหาใหม่เรื่อยๆ
อ่านี่เหรอ
มันต้องหาใหม่เรื่อยๆอย่างเช่นตอนแต่ก่อนเราพอได้เราเราได้พศ
ครับ
เราก็บอกเอ้ยแรงบันดาลใจเราต้องทำรอสอ
อ่า
ครับ
อันนี้อันนี้ในเรื่อง
โอเค
อันนี้คือนี่
อาชีพนะแต่เรื่อง
อันนี้อาชีพ
คือตำแหน่งวิชาการอา
อันนี้ตำแหน่งวิชาการแต่เรื่องครอบครัวก็เออมีมีลูกดูแลลูกสุขภาพแข็งแรงไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแรงจูงแรงบันดาลใจในการที่เออเราอันนั้นอยู่แล้วอันนั้นเรื่องครอบครัว
ครับครอบครัวครับ
เอาเรื่องงานแล้วกันนะเรื่องงาน
ครับ
คราวนี้ คำถามก็คือพอตำแหน่งพอได้สอแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันคืออะไร
ต้อง เอ่อ
หลังจากนั้นมันคืออะไรคือมันมันมันแน่อยู่แล้วผมเราไม่ได้หวังที่เออวันหนึ่งผมจะเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติเราเราไม่เคยคิดอย่างนั้นอยู่แล้วเหมือนที่อาจารย์ทีพูดนะ
ครับ
เราก็ทำไปคราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ช่วงพอได้โปรดเกล้าเนี่ย มันก็ดีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าหกเดือนอาจารย์ หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดภาวะแบบ ไม่แบบไม่ไม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะผมผมหาเหตุผลที่ผมจะลุกขึ้นมาทำงานเอ้ยมันมันเอ้ยมันมันเริ่มเบื่อมันมันมันมีเป้าหมายเพราะว่าผมจะต้องเป็นคนที่แบบจะเซตเป้าหมายจะให้ผมจะเซตเป้าหมายผมจะ
ต้องมีเป้า
อืม ๆ ๆ Achieve
อยู่แบบ ผมจะอยู่แบบแบบนี้แต่มันตอนนี้มันมองไม่เห็น
อาชีพ อ่า
แต่พอจุดหนึ่งพอมันผ่านไปประมาณสักปีกว่าๆผมเริ่ม ควานหาแล้วว่าเอ้ยจริงๆเป้าหมายเราคือเราต้องการทำอย่างที่บอกอย่างที่จิมบอก เราต้องการทำให้มันเกิด impact
ครับ
เราต้องการทำให้บอกว่าอย่างทำ solar roof ให้มหาลัยเนี่ยผมผมรู้สึกตื่นเช้ามาผมอยากจะมาเนี่ยเพราะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปทำยังไงเนาะให้
ไปขึ้นหลังคาเนี่ยนะ
เออให้มันทำมหาลัยมันทำ solar roof ได้นะทำยังไงอะไรเงี้ยเออทำยังไงให้กับสหกรณ์ทำไงให้กับเอ่อโรงงานเอาอย่างที่ชวนอาจารย์อย่างโดนกันทำไงให้โรงงานมันเปลี่ยนจาก สองจุดศูนย์ ไปเป็น สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์
ครับผม
เราเริ่มรู้สึกว่ามันมันเริ่มหาเป้าที่มัน โดยเฉพาะเป้าที่ผมว่าน่าน่าจะสนุกคือเป้าที่ทำทำ impact
ครับ
ครับอ่า
โอเคครับ
ในตรง
ครับก็ถือว่าตั้งวันนี้เราได้ได้เยอะมากนะครับทั้งสองท่านได้มาเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับรุ่นกลางสร้างเครือข่ายสร้างองค์คาพยพทางด้านการวิจัยจนถึงการบริหารงานวิจัยที่ต้องมีความเชี่ยวชาญจนถึงสามารถที่จะหาก็เรียกว่าตอบ
ครับ
Impact ทางวิชาการทุกด้านจนได้รับเลือกนะเป็นนัก วิจัยแห่งชาตินะครับต้องขอขอบคุณท่านส พิรพงศ์และก็สสุเมธทั้งสองท่านมากๆขอบคุณครับ